ครับสวัสดีครับมาพ้อกับผมอีกครั้งครับกับลุงโอ๋พาทัวร์ครับมื้อนี้ผมสิพาทุกท่าน มาเยี่ยมชมฟาร์มกบของพ่อสมพงษ์นะครับนี่ครับพ่อเราอยู่ด้านหลังผมครับ อ่าซึ่งพ่อเราก็เฮ็ดมาโอ้โดนแล้วครับบ่ต่ำกว่าสามสิบปีครับฟาร์มกบเรานะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ฟาร์มกบเราก็ ยังเป็นลูกอ๊อดอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอ้ เฮ็ดหลายครับ บางสองสามหมื่นตัวพุ่นครับ อ่าเดี๋ยวให้พ่อเราพาไปชมครับ นี่ครับ บอพอพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้แม่พันธุ์ครับนี่ครับ นี่ครับพ่อเราเปิดโอ้โห พี่น้องเอ้ย ตาสีอ่อนแท้ <laughs> คุณนะครับ มีตัวใหญ่ โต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  นี่ครับ อันนี้แม่พันธุ์มาพ่อ
ครับแม่พันธุ์มัน
อ๋อ
แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าเขาทายน้ำปั๊บนี่ ถ้าเป็นน้ำไหมมันสิไข่ถิ่มเลยเด้
อ๋อ
แต่ เป็นหนังเขาจะเอาน้ำเก่าไว้ บ่ให้บ่ให้ บ่เอาใส่น้ำใหม่ คือถ้าเป็นน้ำใหม่นี่ไข่มันแจมสิไข่ถิ่มทันทีเลย
เอาที่ว่าได้ลูกกันบ่ครับ
บ่ มันไข่ถิ่มเลย
เอามันบ่ มันบ่ออกดิ มันบ่ผสมพันธุ์
มันไข่มันก็ มันบ่เฮาก็บ่ได้ไปไปสมกับตัวผู้เนาะ
โอ้มันไข่ถิ่มก่อน
มันไข่ถิ่มก่อนจังซี่
โอ้ เอาสมมติว่าฝนฝนลงมาว่าหันมันมันได้ไข่ถิ่มบ่
ฝนลงมาว่าหันถ้ามันมีน้ำเก่ามันก็บ่ไข่
อ๋อถ้ามีน้ำเก่ากับบ่ไข่
เราคนว่าเฮ็ด ตัวมันไข่นี่ มันก็บ่ไข่
บ่ไข่คือเก่า
บ่ไข่คือเก่า
โอ้ผมได้ยินว่าอยากให้มันไข่ให้เฮ็ดให้เพียงให้ฝนตก
แม่นสิ เออก็บ่ไข่คือเก่าอือ
บ่ไข่โอ้
ให้คิดว่า ให้คิดว่าคือคนเนี่ย ถ้ามันบ่ครบกำหนดมันก็บ่คลอด
ครับ อ๋อ
มันก็คือกัน ถ้าใครมันบ่แก่มันก็บ่คลอด
ครับ
จะไปเสียคนว่าเฮ็ดนั่นตัวเฮ็ดนี่
โอ้อันนี้ประสบการณ์
ครับ ประสบการณ์
จากการที่เฮ็ดมาเนาะ
ใช่ครับครับ
โอ้ยสุดยอดเลยพ่อเอ้ย
อืม
เฮีย <laughs> อ่า เรา เราวิธีการผสมพันธุ์ได้พ่อพ่อเฮ็ดจังได
เอากะนี่ดิเอาลงใส่บ่อไม้บ่อซีเมนต์นะครับ
อ๋อเอาตัวผู้ตัวแม่ลงใส่บ่อซีเมนต์
ครับ เอาเฮากะล้างบ่อทำความสะอาดบ่อเราเฮาก็เอาน้ำลง
ครับ
น้ำลงเฮาก็จับตัวผู้กับตัวแม่ไปใส่กัน
อ๋อ แล้วก็แยกออก
น้ำมือเช้าเฮาก็ไปจับออกมา
ก็จะออกมาอ๋อ
ครับ เพราะว่ามันไข่แล้วเด้
ครับ จากนั้นก็เอาน้ำใส่ดีครับบัดนี้
จากนั้นก็ถ้ามันเป็นตัวน้อยออดมันก็เฮาคอยเอาน้ำใส่ให้มันหลายขึ้น
โอ้ โอ้มันมีหลายบ่อนะครับบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่อผสมพันธุ์
อืม
นะครับบ่อลูกอ๊อด โอ้ ครบวงจรครับ <laughs> นี่นะครับบ้าคุณครับแม่พันธุ์มีตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
โอ้ย
โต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 
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายบ่บัดนี้
บ่ขายขายดอก
อันนี้ หลายมันไหนพ่อนี่แม่พันธุ์มันนี่
ตัวอยู่นี่ประมาณสี่สิบตัวนี่ครับบ่อนี่ครับบ่อนี่สี่สิบ
สี่สิบ อืม แล้ว แล้วเวลาเขาไปผสมพันธุ์นี่เขาต้องเอาตัวผู้กับตัวแม่เท่าไหร่
แล้วแต่บ่อขนาดของบ่อถ้ามันกว้างเขาก็ใส่ประมาณจากยี่สิบตัวยี่สิบคู่
โอ้ ยี่สิบคู่เลย
ครับถ้า
อ๋อ
ถ้าบ่อบ่อซ้ำเนี่ย สี่ใส่สิบห้าคู่
สิบห้าคู่ครับ
ครับสิบห้าคู่
โอ้อ่าบ่อขนาด
สองเมตรห้าสิบคูณ สองเมตรห้าสิบ
อ๋อสองเมตร ห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบใส่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิบห้าคู่
ครับ
โอ้ อันนี้แม่พันธุ์นะครับเด้อบัดนี้มาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ <laughs> อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับนี่อันนี้บอพ่อพันธุ์เด้อพี่น้อง นี่ครับ คุณนะครับ
ผมขายกันผมขายคู่ละสามร้อยแหละครับ
อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละสาม
ปกติ แต่หนานี้
อ๋อ
ร้อย
บ่ได้ หนานี้บ่ได้ขายแล้ว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายคู่ละสามร้อย
ครับ
โอ้
อันนี้ก็คู่
ว่า เขาขายกันต้องขายตั้งแต่เขาบ่ในเพาะบ่
ครับ
เพราะถ้าหนาเขาเพาะแล้วเขาก็จงไว้เฉพาะเขาไว้เฉพาะซื่อ
เอาสมมุติว่ามันไข่แล้วมันนี่ไข่อีกบ่พ่อ
มันขายได้หาเที่ยว
หาเที่ยวหาเที่ยว
ครับ ครับ ปีนึงนะ
ปีหนึ่งเลยหาเที่ยว
ครับ
อ๋อ
มันไข่ได้แก่มันก็ไข่ออกมันก็ไข่ไข่มันอ่อนมันก็คาอยู่หัน
เอาแล้วมันบ่เข้าไงคือเขาว่าหรือ
เขาหน้าหน้าหนาวมันก็บ่กินเนี่ย คือกันนะกับกบ
อ๋อ แต่ว่า
ธรรมชาติน่ะ
กบจำศีล
ช่วงหน้าฝนนี่มันไข่จากเที่ยนี่
มันไข่ที่ผมเพาะก็หาเที่ยวแล้วครับ
หน้าฝนเนี่ยเฉพาะ
ครับ พอตั้งแต่เมษามา
ช่วงหน้าฝน เฉพาะเมษา
เริ่มไปเมษาไปฮอด กันยากันสิงหามันสิเซาไข่แล้วเด้
อ๋อ
กันยาก็เพาะบ่ได้แล้วสิงหาเพาะได้อยู่
เพาะบ่ได้แล้วถ้าสิมาเอาก็ต้อง มาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ช่วงเมษาเนาะ
ครับช่วงเมษาช่วงมีนาเมษา
ที่เริ่ม อืม
ถ้าเอา นั่นผมผมที่จ้องไว้หน่อยๆตัวผมก็ว่าถ้าเฮ็ดแม่พันธุ์ปีหน้าเนี่ย
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วนี่ ผมบ่ได้เฮ็ดแม่พันธุ์ไว้
แล้ว
มีแต่กบเก่า
เรา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เขาเลี้ยงโดนมาเลยครับเขาโลออก
สามปีครับ
อ๋อ
พอปีปีเดียวมันก็ไข่แล้ว
ของเลี้ยงได้เลี้ยงปีนึงก็ไข่แล้ว
ครับ
ไข่
ฮอดฮอดขวบคือไข่เลยล่ะเขาพอเมษามันก็ฮอดเมษามันก็ไข่
ฮอดขวบ อ๋อ ก็ใส่ผสมพันธุ์อยู่สามปี
ครับได้ ครับสามปีครับ
สามปีแล้วก็โลออก
ครับ
เอารุ่นใหม่ขึ้นมาแทน
แต่รุ่นใหม่ขึ้นมาแทน
โอ
เพราะทุ่มทุ่มทุ่มนี้มันสามปีเลย
้ อ๋อทุกนี้สามปีแล้วโอ้มันมีตัวใหญ่แล้ว
ครับ ทุ่ม
เผือกกบ
พูดนะอืม
นี่นี่นี่ปีเดียวเลยนี่ก็ปีเดียวนี่อันนี้ก็ปีเดียวเนี่ย
แต่ โอ้สมเนี่ยคุณปีเดียว
ครับ
โอ้มีตัวใหญ่ อาหารนี่ให้อหย่างแน่พ่อ
ให้แต่หัวอันกบนั่นแหละครับผมว่าเขาจะว่าเอาปลามาเสริมเอา
ให้หัวอาหารกบ
ปูน้อยมาเสริมน้ำเขาเพาะพันธุ์ผมก็บ่เคยเสริมเด้อเพราะผม
อืม เอาแต่หัวอาหารอย่างเดียว
ครับ พอเขาเจ้าที่ที่เขาเจ้าเสริมมันคือเขาเจ้าได้ในบล็อกปูนนั่งจังน่ะบล็อกของน้ำเขาเนี่ย
อืม ทอดน้อยๆนะ
ครับซอยหน่อยนี่ผม้เลี้ยงแบบธรรมชาติที่ให้มันอยู่ดินน้ำ
โอ เออให้มันอยู่ดินเนาะมีกอหญ้ากอหยังพร้อมเนาะ
ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะ
อืม อื
แล้วก็ว่านง่ายกินกะ
ม
ตั้งเที่ยกะ มือละเที่ย
มือละเทีย
ครับ
อ๋อ
อันเนี้ย แต่ล้างมือก็ลืมข้าวก็สองมือเที่ยไป
<laughs>
<laughs> ถ้ายากไรก็สองมือเที่ยไปซะแล้ว
เออ โอ้ อันนี้เฮ็ดมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เห็นไหม
อ่า
แต่ที่แต่แต่แต่เห็นใหม่ๆมันได้ดีจ้ะ
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นเฮ็ดเฮ็ดหัวให้เขาใส่เบ็ดขายเด้ ใส่เฮ็ดหัวให้ให้เขาไปใส่เบ็ด
อ๋อ ขายขายหวก
ขายหัวไปใส่ให้เขาใส่เบ็ดนะ
ให้ให้เขาไปใส่เบ็ด
ครับ
โอ
ได้ฮอดโลละหกร้อยพุ่นเด้
้ ปาด
น่าใส่หัวเบ็ดเนี่ย
โอ้แต่สีหวานเนาะ
<laughs>
<laughs> ช่วงนะช่วงเขาเขียวเนาะ
โอ้ จังใส่เบ็ดนี่แหละไอ้ส่วนเขาเขียวเนี่ย
อืม
นี่ผมก็ว่าสิพ่อพุ่นละช่วงนั้นให้เขาใส่เบ็ดน้ำสันในปีนี้เห็นผลมาดีอยู่
โอ้
คือคือสิคืออยู่ปีนี้
เนาะครับแมนอยู่
อืมปีนี้ผลดี
โอ้ แล้วลูกหวกนี่บ่มีผู้ใดมาซื้อ
มี ถามซื้อซุมื้อแฮงบ่มีขายให้
เออมีขายให้
<laughs> ยังว่ามันเฮ็ดยากปีนี้ยังว่า
โอ้มันเป็นจังไดพ่อคือเฮ็ดยาก
มันแดดแดดคัก
โอ้มันแดดคักแดดคักก็บ่ได้ติ
บ่ แดดนี่ อากาศบ่ชื้นก็บ่ใหญ่ไว้
ต้องรออีกจักเดือนหนึงเนาะ แม่นบ่พ่อ
เดือนนึงบ่ทันได้เป็นตัว
ติ
ห่วงนี้มันสิประมาณจักเดือน เดือนนี้สิพอ บ่ทันได้การหางในเดือนหนึงนี่บ่ทันเอาใส่ขาเด้ครับ
เดือนหนึงว่าได้กัดหางอ๋อ
ต้องเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งถึงจะกัดหางออก
อืม
เป็นตัว
ครับ นั่นนี่ก็ได้สองอาทิตย์
อืมเดี๋ยว
บ่ บ่นั่นได้หามื้อเลยบุ
เดี๋ยวไปเบิ่งนี่อันนี้อันนี้ตัวผู้ ทั้งหมดเลยมั้งครับนี่
ครับนั่นตัวผม
แยกจังไดพ่อตัวผู้ตัวแม่
เฮ้มันก็คือกบน้าวนี่
อืม
เพราะว่ามันก็มีร่องเสียงมันร่องมันห้องบ่ล่ะอยู่ใต้ค้างมันคือกันก็เออก็คือกับกบน้าวนี่ล่ะ
อยู่ใต้ค้าง โอ้ โอ้มันต้องเบิ่งร่องค้างกันว่าติ
อืมมันมันมันห้องก้อนไปแล้วเฮาจังสิฮู้จัก
โอ้มันห้องแบบใดบัดนี้
มันก็ห้องเอเบียบคือกันเลยกับกบทงเฮานี่ล่ะ
บ่อัน ตัวผู้หรือตัวแม่มันห้อง
ตัวผู้
ตัวผู้มันห้องตัวแม่บ่ห้องบ่ครับ
ครับ ตัวแม่ก็ห้องอู้อู้อู้ธรรมดา
อ๋อมันสิแยกเสียงออกได้อยืนบ่
แม่น ถ้าเฮา ปีเดียวมันก็ห้องแล้ว ผม
โอ้ที่มันห้องเสียงดังๆนี่เป็นน้ำหาน้ำทงนาเนี่ยมันตัวผู้แม่นบ่
เออตัวผู้ละนั่นน่ะ
โอ้
วันนี้เที่ยววังก้อนเที่ยวก้อนนั่นวัง วังวังฝนตกเขียวนี่ล่ะมันว่าได้สามโลที่กบแม่ ที่กบปลาเด้นี่
โอ้
เพราะว่าเขานอนอยู่ทงเขากบเขาไว้หันเล่นนะ
เอากบไปไว้เดี๋ยวมันมาเอง
อืมมันมาเอง
เออตัวแม่มันมาเอง
ตัวแม่มันมาเอง
โอ้มันได้ยินเสียงกับมาแล้วเนาะ
อืม คล้ายๆกับเขาตัวอันนั้นตัวอันนี้นี่ล่ะ
<laughs> เออคือกันกับตัวนกก็ติ
นี่ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดครับ
เออคือตอนนกนี่ล่ะครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ถ้าถ้าเลี้ยงอยู่ทงนี่ก็อยากกินกบปลานี่ปล่อยมันห้องอยู่หันรถ
โอ
ปล่อยไปแต่เอาอยู่ล้อหันล่ะมองได้แปลนไปแต่เอารถนั่งกุดปุดปิดปิดอยู่
้ โอ้นี่ครับเทคนิคใหม่ๆนะครับเด้อลองเด้อผู้ใดพันได้ลอง เอาพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับบัดนี้ อันนี้สิพา อ่าพี่น้องมาเบิ่ง ตัวหวกครับบัดนี้ ตัวลูกออดนะครับ นี่ครับบ่อลูกออด บ่ออนุบาลเพิ่นเด้อ นี่ครับ
เออถ้ามันเลาะเพิ่นเกิน
นี่ครับ โอ้ยนี่ครับ ลูกออด
บ่นี่ประมาณบ่ขาดดอกสามหมื่น
อืม มันยังตัวน้อยอยู่ครับนี่ครับ ประมาณสามหมื่นบ่หลุด
ครับบ่หลุดสามหมื่น
อ่านี่ครับเพิ่นเอาผักบุ้งใส่ให้เด้อลูกออด
เพราะว่าเฮาพากุ้งเพียอย่างที่เพียว่าเวลามัน มันสิออกขา มันสิได้มานั่งอยู่เทิงผักบุ้งสินะ
อ๋อ
คือเอาเอาใส่มันหนาไว้ดีเลย
ให้มันหนาไว้น้ำมันพอมันตัดหางมันมีขามันก็สิมาโดด
โดดขึ้นมาขี้นี่ละขี้ผักบุ้งนะ
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่นะครับประสบการณ์เด้อ ประสบการณ์อันยาวนานนะครับที่พ่อเราเฮ็ดมา ส่งลูกเรียนได้ฮอดปริญญาตรีแล้วครับเด้อ
อืมได้ปริญญาตรีทั้งสองคนแล้ว
นี่ พูดน่ะได้ปริญญาตรีทั้งสองคนครับเลี้ยงกบขายนี่ครับ รายได้ต่อเดือนนี่กะได้บ่ว่าประมาณเท่าไหร่ที่เฮ็ดกัน
มันมันกาเดือนบ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็ได้หน้าเดียวคือหน้าจาก
อ๋อ
จากเมษาเมษาฮอดสิงหานี่ได้อยู่ครับถ้าเฮาเฮ็ดช่วง
ได้ได้ประมาณรายปานใดพ่อรู้บ่ พอสิกะได้บ่
บ่บ่ซ้ำเนี่ยสิครับเว้าถึงบ่ขนาดนี้
บ่ทั้งหมดเลยครับที่พ่อเฮ็ดนี่
บ่ขาดหาหกหมื่นดอกครับ
โอ้
ต่อปี
ต่อปีปีละห้าหกหมื่นครับ
ครับ อืมจากจากเมษามาหาสิงหาเนี่ย
ครับ
อืมได้ได้แท้
โอ้
อืม
นี่ครับรายได้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับเด้อ
ได้รายได้พิเศษ
อืมโดยที่เราบ่ต้องไปดูแลอหย่างหลาย
บ่แล้วบ่ได้ดูแลหยังก็เอาเหยื่อให้กินก็
อ๋อ
ไปหาเฮ็ดแนวใหม่
<laughs> ฮอดเวลาก็เอาอาหารให้
พอเวลาก็อาหารให้
นี่ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับนี่เด้อ อาชีพเสริมของคุณพ่อเด้อ
แต่กี้ผมบอกไทบ้านเฮ็ดหลายตัว
อืม
เพราะว่าผมบ่อยากให้เงินออกจากบ้าน
แม่นครับ
ความคิดผมคือเขามาหาซื้อหวกไปใส่เบ็ดนี่นะ
ครับ
ผมว่าไปซื้อทั้งเงินมาตุนไว้ให้เขา
อืมนี่ครับอันนี้เพิ่น
ผมเสียดายเงิน ก็ผมแล้วเลย เงินมาหาบ่ได้นี่ปุ้ยเสียดายเลยดิ
อันนี้เพิ่นว่านอาหารให้เด้อครับนี่เด้อ อาหารหวกน้อยเด้อ <laughs> โอ้
ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นอยู่จังซี่แหล้ว
บ่ธรรมดา
แต่ถ้ามันตัวใหญ่กว่านี้ มันสิสวดสวดเลยได้เสียงมันกินเนี่ย
อ๋อ
นี่มันตัวยังตัวน้อยอยู่
เดี๋ยวอีกจัก
อาทิตย์กว่าๆนี่ก็ใหญ่แล้วนี่
เดี๋ยวจักเดือนสองเดือนเดี๋ยวผมมาใหม่
ครับ
อ่ามาเบิ่งผลงานของลูกอ๊อด อยู่ในบ่อนี่
เฮ้ยนี่
ล้อมันเป็นขาโดดย่องๆ
<laughs> มันสิมันสิเป็นขาได้บ่ผู้คนจอมสิซื้อไปใส่
<laughs> โอ้
เบ็ด <laughs> คันแม่นผมมีห่วงอยู่ผมได้มือละหลายร้อยบาทอยู่ดี
อ
ในมือละเป็นพันอยู่เด้
ืมคนเอาไปใส่เบ็ดวะติ
ครับเดี๋ยวนี้ในมือละเป็นพันอยู่เด้
นี่ครับ ลูกอ๊อดตัวหวกนี่เพิ่นมาซื้อไปใส่เบ็ดได้ครับ
ที่ได้เป็นพันอยู่ต่อต่อมือเดี๋ยวนี้
อืม
พอเดี๋ยวนี้ก็ขายขายโลละสี่ร้อยพุ่นเนาะ
โล
โลละสี่ร้อยอยู่เด้เดี๋ยวนี้ก็ได้
อ่าหวกนี่ครับโลละสี่ร้อย
ครับเดี๋ยวนี้เด้เนี่ย
ปาด
ถ้าเป็นฮอตละข้าวเขียวเนี่ยห้าร้อยถึงหกร้อยเด้
โอ
เคยขายวะขายปกติ
้
นี่คือขายปกติ
บ่อนี่จากโลครับพ่อ
บ่นี่บ่หลุดสิบโลเลยครับเนี่ย
บ่หลุดสิบโล
ครับ
ปาดสี่พันกว่าบาท
อืมได้อยู่สี่พัน
บ่อนี่เนาะ
ไปสี่พันกว่าบาท
อืม
บ่นั่นก็ได้
คุณอ่ะ
อืมบ่น้อยก็ได้สี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าแม่งแปดมือแปดหมื่นตัวเนี่ยสองบ่อนี่
สี่พันห้าพันนี่ได้ ครับ
โอ้สุดยอดเวลามันออกขานี่พ่อก็เอาน้ำออกมาครับนี่
เอาออกครับเอาออกอยู่บ่ให้บ่บ่ให้มันน้ำมันไหล
อ๋อเอาน้ำ บ่ให้มันไหล
คือคือบ่นี่ลดน้ำลงเรื่อย
อ๋อ ครับ
บัดนี้เฮาก็คัดออกเรื่อยเด้ ถ้าเฮาบ่คัดก็มันก็กินกันคือเขา
คัดแบบไหนพ่อเอาเอา
คัดกบน่ะครับกบน้อย
เอาตัวแบบใดออก
เอาตัวมันใหญ่ออก
อ๋อมันใหญ่กว่าหมู่
เออตัวใหญ่ก็หมูก็กินหมูถ้าถ้าเฮาบ่เอาออก
อ๋อมันสิใหญ่บ่เสมอกันเนาะ
บ่ หัวกันบ่เสมอกัน
อืม มาเบิ่งบ่อนี่อีกครับ
บ่นี่มันบ่ขึ้นยามมื้อเช้าอยากให้เบิ่งอยู่
โอ้ยอันนี้นะครับนี่
ฝุ่นมันอยู่ใต้
อันนี้ยังน้อยๆครับน้อยกว่าซุ้มนั่นอีกอยู่
มันอยู่ใต้น้ำพุ่น
อืมมันบ่ค่อยขึ้นเนาะ
อืมแต่ยามมื้อเช้านี่ผมเอาเหยื่อมากินมันเต็มเต็มหมดเลยเด้เนี่ย
อ๋อ โอ้ดำยุ่มกึ้มเลยติ
กษัตริย์ผมบอกผมบอกว่าสิบโลหรอก พอยามมื้อเช้ามันขึ้นดี
ขึ้นหลายไปดิโอ
ขึ้นเต็ม้หน้าน้ำเลยล่ะยามมื้อเช้า
อันนี้เป็นรุ่น
รุ่นน้อย
รุ่นน้อยอีกรุ่น
ได้หามื้อนี่
โอ้นี่ได้หาเมื่อ
ครับ พอได้หามื้อนี่
อืมคุณครับพี่น้อง โอ้ยหลายแฮง
ตรงนี้ก็นะ
อ่าอันนี้
ตัวน้อยมันดอก
นี่อันนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึงครับนี่ครับนี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อื ม
เขาเขาปรับตัวใส่สีอันนี้แป๊บเดียวบ่เห็นเลย
นี่ครับ อืมอันนี้เอาไว้แต่เฮ็ดพอพันธุ์แม่พันธุ์มาครับนี่
ครับไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ปีปีแล้วปีหน้า
นี่อันนี้เป็น ปีหน้าที่เฮ็ดพอพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อันนี้งามแล้ว
อันนี้
ไหน
อันนี้จะจะบอกไอ้ยี่สิบกว่าตัว
เขาเขาอยู่ในผักบุ้ง
นี่ครับ
อืม
นี่ก็ที่คัดพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่กัน
บ่อยู่ในผักบุ้ง
อืมเอาดีตัวพอพอพันแม่พันเลย
นี่อยู่ในผักบุ้งนี่
โอ้นี่ครับ ลงทุนเทียเดียวเลยเนาะ
ครับ แต่ว่าพอพันแม่พันเขาเปลี่ยนกันเรื่อย
อืม
เปลี่ยนกับพยาบาลน้องเสือ
โอ้ มันต้อง ต้องเปลี่ยนกันโดนมาได้เพราะเปลี่ยนพอพันธุ์แม่พันธุ์กันนี่
เปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนสู่ปี
ลังแกเขาเอาตัวเมียเขามาเขามาเอาตัวผู้เข้าไป
อ๋อมันต้องสับเปลี่ยนกัน
ครับ
คนละบ่อกัน
คนละสายพันธุ์กัน
อ๋อ
ถ้าสายพันธุ์เดียวกันมัน ห่วงมันนั้นไง
อ๋อโอ้ มันก็ มี
เทคนิคกัน
เกร็ดเล็กๆน้อยๆอยู่เนาะ
ครับ
ที่จะต้องศึกษาเนาะ อ๋อโอ้ดีครับดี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  รายได้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับ นี่คือได้ได้ตามฤดูกาลนะครับนี่ ก็สิได้ช่วงเมษาถึงสิงหาถึงสิงหา นะครับ ก็อยู่สิประมาณห้าหกหมื่นเด้อ
คือประมาณนี้แหละครับ
โอ้ บ่แม่นน้อยๆนะครับ <laughs> สุดยอดครับ
แต่ละพอ หน้านั่นเบิดผมเกี่ยวป่ามาลงซะ
อืม อืม
หน้าหวกเบิดเลย
นาหวกเหมือนเอาปลามาลงปลาอหย่างพ่อ
ครับ ปลาดุกกับปลาหมอเทียน
โอ้เอาเลี้ยงปลาต่ออีก
เลี้ยงปลาต่ออีก
โอ้
นี่ก็บ่อนี่เอาออกนี่ย้ายหัวแต่ปลาดุกไปขายเบิดต้น
อ๋อ โอ้บ่อมีอยู่แล้ว
อืมบ่มีอยู่แล้วนะ
เพิ่นมีบ่ออยู่แล้วนะครับช่วงอ่า
พอเสาพอหวกก็คือยังเอาปลาดุกลง
อ๋อหลังจากเอากบออกหมดแล้วก็เลี้ยงปลาต่ออีก เลี้ยงปลาเสร็จแล้ว
<laughs> มาเห็นหวก
เริ่มมาเฮ็ดหวกไหมเฮ็ดกบไหม
อืม คือเด้
โอ้ครับ
นี่คว้างน้ำหมูน้ำหมูใส่ปลาได้นี่
ครับ เฮ็ดได้ตลอดปีตัวนี้เนาะ
ได้ตลอดปีละ
โอ้ย
คันขยันได้นี่ เจ้าผมมันยังยากยากหลายอย่างโพด
สั่งรายได้ตลอดปีเนาะ เอาท่านใดสนใจก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมคุณฟาร์มกบ ของคุณพ่อสมพงษ์อยู่บ้านโสกหาด ตำบลวังเพิ่มอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามานะครับตอนนี้ลูกอ๊อดเพิ่นกำลังออกครับ <laughs> อยากได้ไปเลี้ยงก็ มาจองไว้เด้อครับเด้อ <laughs> เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าห้าสามแปดเก้าเจ็ดเอาติดต่อมาเลยครับเด้อผู้ใดสนใจ คาดว่าสิบ่พอขายครับปีนี้เพราะว่าเราว่ามันเฮ็ดยากปีนี้เพราะว่ามันแดดร้อนมาสั่น ก็ มันก็ออกบ่ค่อยหลายปานใด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงโอพาทัวร์นะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ